ทำไม SCB ขึ้นว่าปันผลแต่กสิกรไม่ขึ้นแบบนี้เน้นโตต้องกสิกรใช่ไหมครับ
อุ้ยใจเย็นๆนะ เออ
<chuckles>
อาจจะไม่ใช่นะอาจจะไม่ใช่นะ
อ๋อ
คือการจะโตหรือไม่โตเนี่ย
คำไหมด้วย อืม
การจะโตหรือไม่โตเนี่ยไม่ได้ดูแค่ที่ปันผลอย่างเดียวนะครับนะ การปันผลเนี่ยนะมันเป็นเพียงส่วนประกอบองค์ประกอบหนึ่งของการเติบโตเท่านั้นเองนะครับนะถ้าไม่จ่ายปันผลเนี่ยต้องไปดูสาเหตุครับเบิร์ตว่าทำไมถึงไม่จ่าย ทำไมถึงไม่จ่าย นะครับนะแล้วอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปวันนี้แล้วด้วยนะว่าหุ้นการเงินเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องการเอาเงินเนี่ยมาขยายมาปล่อยสินเชื่อใหม่ต่อนี่ออกไหมดังนั้นเนี่ยเขาจำเป็นต้องใช้เงินมากๆเขาก็มักจะจ่ายปันผลเนี่ยในสัดส่วน payout ratio ที่ไม่สูงมากนักแต่ที่เราเห็นว่าปันผลของหุ้นธนาคารมันเยอะเนี่ยเป็นเพราะว่าราคาหุ้นเขาถูกมาก นึกออกไหม ประมาณนี้เราเลยเห็นว่าจริงๆเขาปันผลไม่เยอะนะ50%ประมาณนี้นะ 50% แต่ว่าด้วยความที่ PE เขาถูกมากอ่ะ 6-7 เท่าอะไรอย่างนี้เองอ่ะบางทีนะครับมันก็เลยทำให้ ปันผลมันดูเหมือน
อืม
5-6% แน่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ
โอเค
ก็ต้องดูแผนในอนาคตมากกว่าดูว่าเขาโดยหลักนะครับหุ้นการเงินนะหุ้นการเงินนะครับดูง่ายมากวิธีการนะครับจะเติบโตไม่เติบโตเนี่ยนะดูง่ายมากดูเขาเรียกว่า portfolio growth การตั้งเป้า portfolio growth เพราะ portfolio คืออะไร portfolio คือพอร์ตสินเชื่อ พอร์ตสินเชื่อถ้าพอร์ตสินเชื่อโตน้อยแล้วรายได้จะโตเยอะได้ยังไงจริงไหม
อืม อืม
นะครับก็อย่างที่เราพูดกันวันนี้เลยเนี่ยเรื่อง KTC เนี่ยว่า KTC เนี่ยตั้งเป้าพอร์ตสินเชื่อโตแบบ โตจริงๆแค่ 5% อะไรอย่างเงี้ย โตจริงๆนะโตโดยเฉลี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยแบบ
อืม
5% ไม่เกินอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วรายได้จะโต 10% ได้ยังไงล่ะใช่ไหม
อืม
ก็ยากจริงละ ครับประมาณนี้
อ่าคำถามต่อมาก็ถามว่า
ซี พวกได้ครับได้ครับ
อ่ะ อ้าวเสร็จยัง
เสร็จแล้วต่อเลยครับต่อเลยครับ
อ่าโอเค